ธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นแบบประเภทคู่ฝากนะครับ ประเภทสมุดคู่ฝาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รายละเอียดแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำทันใจ สิบสอง เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ข้อดีก็คือรับดอกเบี้ยแบบทันทีณวันที่ฝาก สามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนด สิบสอง เดือนนะครับ นี่เป็นสิทธิประโยชน์จุดเด่นของธนาคาร อของธนาคารไทยเครดิตนะครับ เดี๋ยวไปดู ราย ดูเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ เงื่อนไขเพิ่มเติมให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและหรือบัญชีหรือนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท และสูงสุดต่อรายไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท การจ่ายดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสด ณ วันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อ และหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับ กรณีฝากด้วยเช็คจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลการเก็บเช็คนั้นนะครับ สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ ได้ถอนออกมาหรือนำมาฝากเพิ่มหลังจากวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อ ธนาคารก็ถือว่าเป็นเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินที่เปิดบัญชีครั้งแรก หรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับ และจะคำนวณดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก เพราะนั้นอันเนี้ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับ สามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวน แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับ โดยเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อ หากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชี หรือฝากต่อนะครับ ก็ต้องทำการปิดบัญชีทันทีเท่านั้นนะครับ กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบระยะเวลาการฝาก หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะมีการ เอ่อ เรียกว่านะครับ จะมีการ หักนะครับ อัตราดอกเบี้ย ที่ได้รับไปแล้วนะครับ ณ วันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีให้จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะครับ สำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปรวม ภาษีที่หักในที่จ่ายธนาคารก็จะหักคืนจากเงินต้นนั่นเองนะ เป็นการหักคืน เพราะนั้นเวลาฝากพวกนี้เราก็ต้องฝากให้ ครบตามเดือนนะครับ จะได้ไม่ได้เสียอัตราดอกเบี้ยอะไร เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาเปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ช่วงระยะเวลาให้ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดอัตราดอกเบี้ย ตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อที่สาขาของ ที่เปิดบัญชีแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่พ้นระยะเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันที่ฝาก ครบกำหนดหักภาษีให้จ่ายตั้งแต่บาทแรก หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในเวลาหนึ่งเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารนั่นเองนะครับเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วย เอกสารประกอบการเปิดบัญชีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับบัตรเดียวก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ